สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์กมลนะครับที่ ได้ให้โอกาสผมได้พูดถึงเรื่องของ งานชุดที่เกี่ยวกับเรื่องหลอดสีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ ในขณะที่ผม เป็นเด็กอยู่เนี่ยฮะสิ่งที่ผมรับรู้ก็คือว่า ครั้งหนึ่งผมเคยเห็น หลอดสีของ อาจารย์กมลนะฮะแล้วก็แรงประทับใจครั้งแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหลอดสีเนี่ยก็คือ ครั้งแรกเลยผมเห็นหลอดสีของ วินเซอร์นิวตันนะฮะเป็นเป็นสีน้ำมัน ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เป็นศิลปินนะฮะยุคนั้นเก่ามากนะฮะแล้วก็ผมพยายามจะซื้อเพื่อสะสมทั้งชุดเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยผมได้เห็นงานของอาจารย์กมลชุดที่เป็นหลอดสีที่เป็นกระดาษนะฮะ ชุดนั้นสร้างความสั่นสะเทือนใจของผมมากเพราะว่า ในมิติของทางศิลปะในประเทศไทยเนี่ย มันเหมือนงานภาพพิมพ์นะฮะ น่าจะเป็นคนแรกนะครับที่งานภาพพิมพ์เนี่ยได้ปรากฏตัวไปเป็นรูปแบบของงานประติมากรรม แล้วก็ไปใช้กับพื้นที่ข้างนอกนะครับตรงนี้ในยะทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นหมุดหมาย นะศิลปินในประเทศไทยหรือว่าบนโลกนี้เนี่ย มีนิทรรศการที่ดีเยอะแยะไปหมดฮะแต่ว่าผมได้มีโอกาสคุยกับ คุณเออร์เนสโตเนโตซึ่งได้มาพักกับผมที่แมดดอทเป็นศิลปินระดับโลกนะฮะเขาบอกว่า นิทรรศการของศิลปินชั่วชีวิตหนึ่งเนี่ย นะเราสามารถจะสร้างนิทรรศการที่ดีได้ แต่ว่าสำหรับศิลปินที่แท้จริงแล้วเนี่ย เราจะต้องสร้างนิทรรศการแห่งความจดจำ นะฮะ นิทรรศการแห่งความจดจำเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ผมจำได้เลยที่เกิดในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยนับว่าน้อยมากเนื่องจากว่า Art Space ในประเทศไทยเนี่ย พื้นที่มันเล็กมากนะครับ มันเล็กก็คือว่ามันอาจจะ ระดับแปดคูณสิบนะฮะ หรือแม้แต่ตัวเองนะในฐานะศิลปินเนี่ยก็ประสบปัญหาอย่างเช่นชุดงาน Solid Sound เนี่ยของงานชุดหนึ่งของผมเนี่ยผมได้เขียนขึ้นมาสี่สิบชิ้น แต่เมื่อเอาไปแสดงจริงสามารถแสดงได้แค่แปดชิ้น ดังนั้นเนี่ย ผู้ชมนะฮะหรือว่าผู้ที่สนใจงานศิลปะเนี่ยก็จะรับรู้แค่ มุมเล็กๆของเราเท่านั้น แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ศิลปินไทยทุกคน ประสบเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ช่วงช่วงเวลาชีวิตผมยี่สิบกว่าปีถึงสามสิบปีที่มองนิทรรศการมาเนี่ยนิทรรศการแห่งการจดจำของผมเนี่ยน่าจะเป็นนิทรรศการของอาจารย์มนเทียนที่หอศิลป์เจ้าฟ้ารู้สึกว่าสิบปีแล้วก็ยังรำลึกถึงอยู่เสมอนะฮะ ส่วนภาพที่ย้อนกลับมาที่ อาจารย์กมลเนี่ย ที่ท่ามกลางทะเลทรายเนี่ยก็ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์ของศิลปะในยุคนั้น ในขณะที่ผมเป็นเด็กเนี่ยอาจารย์อาจารย์ก็เลือก ทะเลทรายขึ้นมานะฮะแล้วก็เลือกผงสีนะฮะแล้วก็ใช้เรียกว่า <coughs> แรงลมธรรมชาติเนี่ยเพื่อที่จะให้กำหนดมันอาจจะเป็น site specific นะฮะแล้วก็มันล้ำจริงๆตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าผมอายุเท่าไหร่น่าจะเดี๋ยวพี่กมลอาจจะพูดถึงชุดนี้นะฮะน่าจะ ก่อนหนึ่งเก้าแปดศูนย์ด้วยซ้ำไปนะฮะที่ กลางทะเลทรายแล้วผมว่า ก็น่าจะเป็น เป็นปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งที่ศิลปินไทยที่ไปสร้างงานอย่างต่างประเทศนะฮะแล้วผมก็ถือว่า เป็นเหตุการณ์แล้วก็นิทรรศการที่สำคัญแล้วก็เป็นหมุดหมายของ วงการศิลปะด้วยนะครับในยุคที่ผมเป็นเด็กเนี่ยศิลปินที่เป็นต้นแบบของผมเนี่ยที่ผมศรัทธามากๆก็คือโอเคก็มีอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็ อาจารย์จางนะฮะ อาจารย์ประเทืองแล้วก็พี่กมล รุ่นใหม่มาหน่อยก็จะเป็นอาจารย์มนเทียนบุญมาหรือว่าในยุคปัจจุบันก็คุณเลิศฤทธิ์ ซึ่งเราจะเห็นว่า period period แล้วก็นิยามของศิลปะมันเคลื่อนตัวไปเยอะ เราชอบตั้งแต่ยุค modern มาจนถึงงานร่วมสมัยละ งานยุค modern ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับอัตลักษณ์ หรือว่า ในลักษณะที่เรามองว่าเป็น visual element นะฮะการกำหนดชิ้นงานที่มีคุณค่านะฮะจนถึงมารุ่นหลังๆรุ่นอาจารย์มนเทียนถึง คุณเลิกฤทธิ์เนี่ยก็จะให้น้ำหนักถึงเรื่อง concept นะซึ่งซึ่งเราจะสังเกตว่า จุดหนึ่งที่เราเห็นว่า เมื่อผมมองเข้าไปในนิทรรศการของศิลปินหนึ่งคนเนี่ยผมจะเห็นว่า ปรากฏการณ์ของชุดหลอดสีของอาจารย์กมลเนี่ย ก็จะอยู่ในใจอยู่เสมอผ่านมา สี่สิบ ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ยังจะคิดถึง ชุดนี้งานชุดที่ทำภาพพิมพ์แล้วเคลื่อนตัวออกเป็นประติมากรรม นะแล้วก็ไปที่ Site Specific กำหนดพื้นที่เลื่อนจากทะเลทรายไปไปอยู่กลางหิมะบ้างนะแล้วย้อนกลับมาที่ทุ่งนาที่ประเทศไทยเราจะเห็นว่า ในช่วง สี่สิบ ปีที่แล้วนั้น เขาคิดอะไรนะฮะแล้วก็มันก็เหมือนกันอย่างเช่นว่าของอาจารย์อาจารย์จางเนี่ยในเมื่อตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยอาจารย์จางอาจจะเป็นศิลปินที่เป็น conceptual painting แรกๆเลยนะซึ่งเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วผมว่าผมชอบงานจางมากก็มีหลายคนคิดว่าเอ้ยผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องศิลปะแต่ทุกวันนี้เนี่ยคนก็ยกย่องอาจารย์จางมาก อาจารย์จางทำงาน conceptual ซึ่งศิลปินกลุ่มที่มาก่อนการเนี่ยในประเทศไทยก็มีหลายคนมาก ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ ง่ายมากที่จะคนที่จะไม่สามารถมี contact มันก็กลับไปที่คำว่าในโลกของศิลปะเนี่ย เราถึงเขากับเขาไม่ถึงเรา เป็นเรื่องที่คลาสสิกมากๆนะฮะแล้วก็ ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบระบบนิเวศของไทยที่ มันมีผู้รู้อยู่หลายกลุ่มมากนะฮะกลุ่มนักสะสมกลุ่มนักวิชาการ นะฮะแล้วก็แล้วก็ยังมีกลุ่มที่รักงานศิลปะนะซึ่ง เมื่อนิเวศมันไม่ได้รองรับเนี่ยการตอบรับ นะมันก็จะไม่สมดุลนะฮะ ในส่วนของอาจารย์กมลเนี่ยผมคิดว่า ในส่วนที่ตอนที่ท่านได้มีโอกาสทำในชุดหลอดสีเนี่ยเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในอเมริกานะครับ นะแล้วก็ผมหวังว่าไอ้ชุดนี้เนี่ย นอกจากเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินหลายคนแล้วเนี่ยยังเป็นหมุดหมายแล้วก็ทำให้นักประวัติศาสตร์แล้วก็ผู้ที่สนใจศิลปะได้สืบค้นให้มากขึ้นนะครับผมจะเปิดประเด็นแค่เล็กๆนะฮะว่าอาจจะเป็นงานภาพพิมพ์ที่กลายร่างไปเป็นประติมากรรมแล้วก็ไปสู่งานสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็น่าจะยุคแรกๆของประเทศไทยนะครับแต่แค่ว่ามันเกิดขึ้นยังอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางพี่กมลก็นำกลับมาที่เมืองไทยด้วยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ ผมเห็นแล้วก็ผมเคารพ ทางพี่กมลก็คือว่าการทำงานอย่างสม่ำเสมอนะฮะทุกวันนี้เมื่อ ไม่กี่อาทิตย์ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมพี่กมลก็พี่กมลก็ยัง ทำงานอยู่แล้วก็งานก็เต็มสตูดิโอนะฮะ ก็ยังเชื่อมสแตนเลสอยู่นะฮะแล้วก็ ก็ผมคิดว่าความงดงามของศิลปินก็คือว่า สามารถที่จะรักษาสมดุลสมดุลของปณิธานของตัวเองได้อย่างอย่างดีเยี่ยมนะฮะเราจะสังเกตว่า ในวงจรของศิลปะเนี่ยในขณะที่อายุยี่สิบเนี่ยศิลปินมีพลังมากนะฮะพอสามสิบเนี่ยขนาดของงานหรือว่าชิ้นของงานมันก็จะน้อยลงนะฮะ มีเรื่องนึงที่น่าสังเกตก็คือว่า เมื่อเราจะ สนใจศิลปินหนึ่งคนเนี่ยเราก็จะมองว่าระดับของปณิธานเขาระดับไหนนะฮะความรับผิดชอบเขาทำงานศิลปะ ในรูปแบบที่เต็มตัวจริงๆไหมหรือว่าเขาทำงานศิลปะเป็นงานอดิเรกนะฮะ งานอดิเรกก็คือมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า ศิลปินที่ยิ่งใหญ่บนโลกนี้ก็ต้องทำงานศิลปะเป็นหลักก่อนนะฮะเรื่องอื่นก็จะเป็นรอง ต่อให้ ในช่วงเวลาที่ ได้มีโอกาสไปรับใช้ คืนกลับให้กับสังคมอย่างเช่นเป็นคณะกรรมการอะไรต่างๆแต่ก็ยังสามารถทำรงปณิธานยังสามารถสร้างงานได้เราจะเห็นว่าศิลปินในระดับโลกทั้งโลกเนี่ย ยิ่งแก่งานยิ่งเข้มข้น แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะห้าคูณ แปดเมตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ในของไทยเนี่ยยิ่งแก่ก็จะยิ่งเล็กลงเรื่อยๆนะเหลือสี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ หกสิบทำตามสถานการณ์แล้วก็ เป้าหมายก็จะเรื่อง มันก็เหมือนว่าเราก็จะสังเกตว่าช่วงไหนที่ ศิลปินเนี่ยหยุดการสร้างสรรค์เนี่ยก็เหมือนจะต้องนับหนึ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา แต่เหตุการณ์เนี่ยมันก็จะมีศิลปินที่ เรียกว่ามีความมุ่งมั่นสูงอย่างอาจารย์กมลนี่ก็เป็นท่านหนึ่งนะฮะที่ทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทุกวัน ทุกวันนี้ท่านเป็นคณะกรรมการแล้วก็เสียสละนะผมมีโอกาสได้ไปที่อเมริกาแล้วก็ไปบ้านของพี่กมลเนี่ยเราเห็นว่าการที่จะต้องดูแลเยาวชนนะฮะ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นคณาจารย์ต่างๆได้ไปพักนะฮะแล้วก็พี่กมลได้เสียสละ นะช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์เดี๋ยวพี่กมลอาจจะเล่าได้ดีกว่าผมเยอะนะฮะ จน อาจารย์ถวัลย์เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยกันผลักดันนะฮะผมยังคิดว่าแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะฮะที่เข้ามาช่วยเหลือโครงการเนี่ยรวมถึงกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับ ต่อให้ เราทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็จะมีคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ตั้งคำถามเยอะแยะไปหมด แต่ว่าในฐานะของผู้ทำหรือว่าผู้ได้ลงมือทำ เมื่อเรารู้ว่าเราทำเรื่องอะไรแล้วก็มีประโยชน์ยังไง เราก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้นต่อนะเหมือนกับ ศิลปินทุกคนนะฮะทั้งรุ่น ใหม่ๆที่หลังจากรุ่นอาจารย์กมลเนี่ยเราก็จะเห็นว่า หลายคนเนี่ยทำงานเยี่ยมยอดมาก พออายุสี่สิบก็จะชะลอตัวแล้วก็หยุดเพราะว่ามันจะมีเรื่องที่สำคัญกว่างานศิลปะ ดังนั้นเนี่ยในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยตั้งแต่ก่อตั้งมาเนี่ย ถ้าให้ผมยอมรับศิลปินหนึ่งคนนะผมก็จะยอมรับเรื่องความต่อเนื่องก่อนนะครับหมายถึงว่าปณิธานของเขาในฐานะศิลปินเนี่ยเขาเข้มแข็ง นะคนที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ถวัลย์นะอาจารย์ถวัลย์นี่ผมไปที่บ้านแกคิดทำสร้างงานทุกวัน ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันหมดเลยศิลปินที่ที่ ที่ที่ผมกล่าวมาถึงเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่กมลอาจารย์ถวัลย์นะฮะหรือแม้แต่อาจารย์ประเทืองนะอาจารย์จากนะฮะนะ จนถึงรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขามีคุณลักษณะเหมือนกันก็คือว่า เขาสามารถประคองปณิธานของเขาได้ความต่อเนื่องและความงดงามนะฮะไม่ใช่ว่า ในโลกของศิลปะก็แบ่งเป็นแค่สองส่วนเท่านั้น ส่วนที่ ที่น่าจดจำก็คือนิทรรศการที่สำคัญของเขานะ ที่นิทรรศการนั้นสร้างแรงบันดาลใจกับ ผู้ชมนะต่างๆได้ยี่สิบปีแล้วยังพูดถึงนิทรรศการนี้สามสิบปีก็ยังพูดถึงนะส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นเกียรติประวัตินะของเราเนี่ยมันยังอยู่ในรอยต่อเราจะสังเกตว่า ได้รับรางวัลศิลปกรรมแห่งชาติอะไรเนี่ย ก็จะเป็น ความจดจำอีกประเภทหนึ่งนะครับแต่ในฐานะศิลปินเนี่ยหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยเขาจะสามารถประคองแล้วก็ต่อยอดได้ยังไง ตัวนี้จะเป็นความงดงามของศิลปินแล้วก็ผู้ชมแล้วก็นักสะสมเนี่ยสนุกมากที่จะเห็นการเคลื่อนตัวของพลังของความคิด และการนำเสนองานชุดใหม่ๆของศิลปินนะซึ่ง นักประวัติศาสตร์ที่ร่วมบันทึกเนี่ยจะไม่ค่อยมี ตอนจุดหนึ่งที่ผมพยายามพูดอยู่เสมอคือว่าเวลาเรามองประวัติศาสตร์เนี่ยเราต้องตั้งเกณฑ์ว่าเราอยู่ร่วมกับประวัติศาสตร์ เมื่อเราอยู่ร่วมกับประวัติศาสตร์เนี่ยนักประวัติศาสตร์หรือว่านักคิติกทั้งหลายเนี่ยต้องถือโอกาสไปคุยกับศิลปินให้มากที่สุด เพื่อที่จะเข้าใจแล้วก็มีข้อมูลมากพอ นะฮะในการที่จะ เรียกว่าเห็นมิติต่างๆในด้านศิลปินอย่ารอให้ท่านเหล่านั้นเสียชีวิตไป นะอย่างตอนนี้ถ้าเราอยากจะทำ ประวัติเกี่ยวกับศิลปินที่เสียชีวิตเนี่ยมันยากลำบากมากต้องไปผ่านข้อมูลจากเพื่อนหรือว่ากลุ่มต่างๆซึ่งไม่ได้เป็นข้อมูลที่มันตรงจริงๆนะเมื่อไหร่ที่นักประวัติศาสตร์มองว่า ศิลปะเนี่ยทุกคนอยู่ร่วมกับเขาเราก็จะเห็นว่าการโอกาสที่จะทำอาร์ไคฟ์ขึ้นมาที่มีคุณภาพในระดับสูงนะครับผมเน้นย้ำนะฮะในระดับสูงถ้าวันนี้เราจะไปเขียนเรื่องอาจารย์เฟื้ออย่างเงี้ยท่านไม่มีชีวิตแล้ว ท่านเสียชีวิตไปแล้วแล้วเราก็ต้องการข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลในระดับสอง สาม ต้องคุยในรุ่นของเพื่อนเพื่อนอาจารย์เฟื้อก็จะไม่ค่อยจะอยู่กันแล้ว เนี่ยก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เรา ฝากไว้ว่า ไม่ไม่ใช่ในมุมแค่นักประวัติศาสตร์ศิลป์นะฮะในมุมของผู้ชมแล้วก็นักสะสม ทุกคนก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ร่วมกับประวัติศาสตร์แล้วเราก็จะเห็นว่างานของ ศิลปินเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะมีสองมิติจริงๆก็มิติในเชิงวัฒนธรรมก็คือคุณค่าคุณค่าของศิลปินก็คือว่า เราจะรอว่าผลงานชุดใหม่เขา นำเสนอในเรื่องของความคิดอะไร นะแล้วก็ความงดงามมันก็คือว่าได้เห็น แล้วก็ศิลปินเนี่ยได้เผยแพร่งานออก อย่างสู่โลกสาธารณะอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่ามันมีประโยชน์กับสังคมในนิเวศของเราคือเรามีโอกาสได้เข้าถึงข้อมูลแล้วก็เข้าใจความคิดในงานชุดต่างๆนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าแกลเลอรี่ต่างๆมีปัญหาเนื่องจากขนาดเล็กมากศิลปินทำงาน สี่ห้าสิบ ชิ้นสามารถไปแสดงได้แค่สิบชิ้นเองดังนั้นนักประวัติศาสตร์หรือว่านักสะสมหรือผู้ที่สนใจศิลปะเนี่ยก็มีโอกาสเข้าถึงและพูดคุยกับศิลปินได้ว่าในแต่ละชุดเนี่ยเขาคิดอะไรนะเราจะสังเกตว่าหลังจากยุคโมเดิร์นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราถือลักษณะที่เป็นสไตล์ก็คือรูปแบบ นะรูปแบบผมเองผมเกิดในยุคโมเดิร์นเลยก็คือ ต้องมีอัตลักษณ์ต้องมีอะไรแต่ว่าในโลกของร่วมสมัยเนี่ย มันจะพูดกันถึงเรื่องของคอนเซ็ปต์ อ่าแล้วก็แรงบันดาลใจทำไมต้องทำงานชุดนี้อ่าแล้วก็งานก็จะเคลื่อนตัวออกไปเรื่อยๆนะเราเราจะสังเกตว่า <coughs> งานที่ ในโลกของสมัยใหม่เนี่ยทุกคนก็จะเห็น ครับขอบคุณมากครับ มีน้องเขาแจ้งว่าให้เหลืออีกหนึ่งนาที <laughs> กำลังจะหาทางลงอยู่นะครับ โอเคยังมีหลายเรื่องเลยที่ต้องคุยแต่ว่าเวลาหมดแล้วนะฮะเรื่องหนึ่งผมก็ฝากว่า มีศิลปิน ที่มีชื่อเสียงมากมายนะแต่ว่าศิลปินที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมแล้วในประเทศไทยครับพี่กมลก็เป็นหนึ่งในคนคนนั้นที่ได้แสดงปณิธานนะฮะแล้วก็ความสืบเนื่องการเสียสละ การเสียสละที่ทำทุ่มเทงานศิลปินเนี่ยเสียสละเรื่องอื่นก็เรื่องหนึ่งได้สามารถทุ่มเทแล้วก็สร้างงานอย่างต่อเนื่องก็นับเป็นเรื่องของการเสียสละนะฮะแล้วก็เสียสละที่จะผลักดันเยาวชนนะทั้งครอบครัวภรรยาของพี่กมลด้วยได้ทุ่มเททุกอย่างสนับสนุน และผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ยืนแล้วก็สนับสนุน พี่กมลอยู่ห่างๆนะฮะไม่ได้ไม่ได้มีเงินไป support อะไรพี่กมลนะฮะแต่ว่า <laughs> ถ้าคือ support ทุกเรื่องไงยกเว้นเรื่องเงินนะครับแต่ก็ก็ยังเป็นกำลังใจนะฮะที่ดีเสมอมาแล้วก็ ที่โชคดีมากๆก็คือว่าพี่กมลเนี่ยได้ เอางานชุดหลอดสีไปแสดงที่ Matdot นะฮะแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่กมลว่าผมขอ install แล้วก็ติดตั้งงานนะฮะแล้วก็ทำ exhibition design ให้พี่กมลในมุมมองของผมกับพื้นที่ถ้าทุกคนว่างผมก็ขอเชิญไปดูที่ Matdot นะครับ ท้ายนี้ผมขอบคุณครับที่ฟังผมบ่นมา สิบห้า นาทีครับ